ยาเสพติดเป็นพิษภัยของสังคม การเอาชนะยาเสพติดในสังคมของชุมชน ต้องใช้วิธีการและการดำเนินการหลากหลายมาตรการ รวมทั้งแนวความคิดปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อนำสังคมและชุมชนสู่ความเป็นสุขที่ยั่งยืน ที่ชุมชนบ้านหนองขนาก หมู่ที่ 7 ตำบลดงขี้เหล็ก อำเภอเมือง จังหวัดปราจีนบุรีแห่งนี้ เป็นชุมชนหนึ่งที่พวกเขาเหล่านี้ได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถที่ทรงได้พระราชทานกองทุนแม่ของแผ่นดิน โดยมีนายทิวาวรวิทย์วัฒนะผู้ใหญ่บ้านหนองขนากเป็นผู้นำชุมชนที่เข้มแข็ง มีวิสัยทัศน์ที่ก้าวไกลในการพัฒนาชุมชนให้พ้นภัยจากยาเสพติด
บ้านหนองขนากของเราเนี่ยนะครับได้รับพระมหากรุณาธิคุณนะครับจากสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถนะครับท่านได้สละทรัพย์นะครับส่วนพระองค์นะครับ มาก้อนหนึ่งเรียกว่ากองทุนแม่ของแผ่นดิน ทุนนี้นะครับเอาไว้มาเพื่อใช้สำหรับการแก้ไขปัญหายาเสพติดนะครับโดยสันติวิธีนะครับตามแนวทางของกองทุนแม่ของแผ่นดินนะครับ ซึ่ง นับว่าเป็นวาสนานับว่าเป็น กองทุนแห่งความดีงามที่ตกมาถึงบ้านหนองขนากนะครับ และซึ่งขณะนี้นะครับเราได้ใช้กองทุนนั้นนะครับเพื่อขับเคลื่อนการแก้ไขปัญหายาเสพติด ซึ่งณปัจจุบันนี้หนองขนากของเรานะครับถือว่าเป็นชุมชนที่ปลอดภัยจากยาเสพติดโดยสิ้นเชิงนะครับเรามีการ จำกัดปริมาณผู้เสพนะครับการค้นหา ครัวเรือนที่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดนะครับแล้วการ คัดแยก รายบุคคลนะครับเพื่อ จะได้ ผู้เสพนะครับเข้ามาสู่กระบวนการเพื่อเป็นให้ความอบอุ่นเราสร้างอาชีพนะครับเราให้เด็ก ที่กลับตัวกลับใจเรามีทุนให้ประกอบอาชีพซึ่งณขณะนี้เด็กผู้กลับตัวกลับใจได้ทำมาหากินนะครับได้มีรายได้ตรงนี้แล้วเรายังเอา กลุ่มเสี่ยงอย่างเงี้ยนะครับมาช่วยเป็นคณะกรรมการหมู่บ้านช่วยกันพัฒนาหมู่บ้านของเรานะครับเด็กนะครับก็มีสำนึกที่ดีกลับมาเริ่มมีความอบอุ่น
ผมเมื่อก่อนผมได้ติดยาเสพติด และได้ตอนนี้ได้เลิกกลับเป็นคนดีแล้ว เมื่อมีคณะกรรมการของกองทุนแม่ให้โอกาสให้ผมกลับตัวกลับใจ ผมเลยได้มาทำงานอยู่ที่ตรงนี้กับคณะกรรมการ ของหมู่บ้านหมู่7นะครับ และผมก็ขอขอบพระคุณสมเด็จพระราชินี และคณะกรรมการกองทุนแม่ของแผ่นดินที่ให้โอกาสผมกลับตัวกลับใจ มอบเงินทุนส่งเสริมอาชีพให้กับผม ผมขอบ พระคุณมากๆครับ
ชาวบ้านของเราเนี่ยมีอาชีพมีรายได้เพิ่มขึ้นจากเดิมนะคะแล้วก็ทำให้ สภาพเป็นความเป็นอยู่ แล้วก็มีวิถีชีวิตที่ดีขึ้นนะคะทำให้เรามีรายได้เสริมขึ้นอีกเยอะ แล้วก็เยาวชนของเราก็มีส่วนที่จะเข้ามาร่วมในตรงนี้ทำให้บ้านของเรานี่ก็ ปลอดภัยจากยาเสพติด
และนี่ก็คือภาพสะท้อนที่น่าชื่นใจภายในรั้วชุมชนบ้านหนองขนากแห่งนี้ ชุมชนดูแลชุมชนด้วยหลักสันติวิถีวัฒนธรรมไทย แก้ไขผู้มีพฤติกรรมเกี่ยวกับยาเสพติดของชุมชนแบบค่อยเป็นค่อยไป ใช้หมู่บ้านเป็นโรงพยาบาล ใช้กรรมการเป็นหมอ ใช้บ้านผู้เสพเป็นเตียงผู้ป่วย ใช้ยาของหมู่บ้านด้วยการให้อภัย ให้โอกาส และบรรยากาศแบบเป็นกันเอง ดูแลช่วยเหลือเอื้ออาทรต่อกัน จนกว่าผู้มีพฤติกรรมจะเปลี่ยนแปลงเป็นคนดีได้ อานนท์ส่องแสงถ่ายภาพ บุภาเรืองพุ่ม สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดปราจีนบุรี รายงาน